สวัสดีค่ะ หนิงนะคะ วันนี้เข้ามาฉีดฟิลเลอร์กับคุณหมอโกวิทนะคะ ปัญหาของหนิงนะคะก็คือกระหมับตอบนะคะ แล้วก็คางไม่ได้รูปนะคะ อีกอย่างนะคะหนิงมีไอดอลนะคะ คือคุณจุ๋ยวรัชยานะคะ แล้วก็เพื่อนๆหลายคนนะคะ ใครเห็นก็พูดว่าหน้าคล้ายๆ แล้วก็คิดว่าโอเค หน้าเราโครงสร้างคล้ายจุ๋ย แล้วทำไมเราไม่ทำให้มันเหมือนไปเลยอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจเข้ามาปรึกษาคุณหมอโกวิทนะคะ แล้วก็เอารูปให้คุณหมอโกวิท ดูนะคะว่าอยากได้แบบนี้ คุณหมอก็เลยแนะนำให้ฉีดฟิลเลอร์นะคะ ตอนฉีดนะคะ คุณหมอก็มียาชานะคะ ก็ไม่เจ็บไม่อะไร ก็มีอาจจะเจ็บนิดๆ แล้วก็คุณหมอมือเบามาก พี่ๆก็ดูแลดีค่ะ มาจับมือมาอะไรแบบ คือดีมากๆเลยค่ะ อีกอย่างฉีดแล้วนะคะ ไม่บวมไม่ช้ำนะคะ ก็คือสามารถออกไปข้างนอกเลยค่ะ อยากฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ใครกำลังสนใจที่อยากทำนะคะ ใครมีดาราหรือเน็ตไอดอลนะคะ ที่ตัวเองชอบอยู่สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอโกวิทได้เลยนะคะ คุณหมอโกวิทสามารถทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับน้องจุ๋ย
สวัสดีค่ะ
ต้องต้องเรียกว่าสวัสดีครับน้องจุ๋ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมว่ามันจุ๋ยแล้วแหละเราคือจุ๋ยแล้วแหละอ่าจริงๆแล้วเราน้องชื่อหนิงนะครับน้องชื่อหนิงแล้วก็อ่าประมาณว่าวันนี้เนี่ยน้องหนิงมาปรึกษาหมอใช่ไหมครับน้องหนิงปรึกษาว่าน้องหนิงเนี่ยมีจุ๋ยดาราชื่อดังเป็นไอดอลอยู่แล้วคือรู้สึกว่าผิวพรรณเราคล้ายเขาโครงหน้าเราก็คล้ายๆกับเขาแต่มันไม่เหมือนแต่เราคล้ายเรามีส่วนคล้ายเขาคราวนี้น้องหนิงก็เลยเอาภาพเนี้ยภาพจุ๋ยเนี่ยคุณหมอทำได้ไหมน้องหนิงอยากเหมือนแบบเนี้ย
<laughs> ค่ะ เป็นไอดอลค่ะ ค่ะ
เอออยากเหมือนแบบเนี้ยทำได้ไหมหมอบอกทำได้อยู่แล้วเพราะฟิลเลอร์เนี่ยมันสามารถปรับแต่งรูปหน้าทรงหน้าทุกอย่างให้ได้ถ้าเรามีฐานที่คล้ายๆอยู่แล้วเราสามารถใช้ฟิลเลอร์เนี่ยปรับแต่งหน้ารูปทรงหน้าให้เหมือนกับคนที่เราต้องการได้เลยแล้วได้ใกล้เคียงกันมากๆด้วยนี่แหละคือมหัศจรรย์ของฟิลเลอร์มันทำได้จริงๆแล้วทำได้จริงไม่จริงไม่รู้ดูเลยครับนี่คือจุ๋ยนี่คือหนิง
ค่ะ ค่ะ <laughs>
เป็นไงครับเหมือน
คล้ายมาก
คล้ายมากใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นหน้าเป็นคางเห็นไหมฮะต่างกันที่ต่างหูอะหมอว่าเนี่ยต่างหูที่ต่างนอกนั้นก็เหมือนหมดอะตาจมูกปากคางทุกอย่างอันเนี้ยหมอว่าเนี่ยจุ๋ยอันเนี้ยไม่รู้ใครละ
ค่ะ <laughs>
โอเคชอบไหมครับ
ชอบค่ะ ชอบมากคือ
อืม
หน้าเปลี่ยนแล้วสวย ตอบโจทย์แล้วมันคล้ายคลึงไอดอลเราอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงวันนี้หมอขอบคุณน้องหนิงมากนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์นะเป็นประสบการณ์ที่อยากหน้าเหมือนจุ๋ยหมอเชื่อว่ามีหลายๆคนแหละที่เราเขามีดาราเป็นไอดอลแล้วเขาก็อยากหน้าคล้ายคนนั้นเขารู้สึกว่าหน้าเขาคล้ายมีคนทักว่าเฮ้ยเธอหน้าคล้ายคนนั้นคนนี้แล้วอยากทำให้มันเหมือนขึ้นอีกได้ไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ฟิลเลอร์ตอบโจทย์ครับปรับแต่งทรงหน้าให้เหมือนกับคนที่เราต้องการเป็นแบบนั้นได้เลยนะครับขอบคุณน้องหนิงมากๆมาแชร์ประสบการณ์นี้นะครับคนที่มีความต้องการแบบนี้หมอว่าต้องดูคลิปนี้เลยนะครับขอบคุณครับน้องหนิงครับสวัสดีครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณคุณหมอเหมือนกันค่ะสวัสดีค่ะ